ต้องมาวีซ่านักเรียนเท่านั้นพี่ว่าเขามาได้ไหมคะ
อืมอืม สามารถมาได้ครับ
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับความพร้อมของน้องคนนั้นๆด้วยนะครับหนู
อืม
สามสิบห้า ค่ะแต่หนูขอไปเรียนภาษาเท่านั้นมีความเสี่ยงสูง
อืม
สามสิบห้า
อืม
จะมาเรียนภาษา หก เดือน
อืม
น้องคิดว่าสถานทูตจะเชื่อเลยไหมฮะสามสิบ ขึ้นไปเนี่ยโดยปกติแล้วพี่ฉัตรจะต้องบอกว่าต้องมาสมัครในลักษณะ high level นะครับใน
อืม
education อาจจะเป็น diploma ปริญญาตรีหรือปริญญาโท
อืม
ถึงจะมีความเป็นไปได้มากที่สุด แต่ถ้าน้องจะมาเรียนภาษาอย่างเดียวไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้ครับ
อืม
ได้ทำครับ แต่เรื่องของผลลัพธ์น้องต้องลุ้นนะฮะครับใช่
แล้ว let's say ว่ามาเรียนภาษาครึ่งนึงแล้วก็เรียน diploma ครึ่งนึงอย่างนี้เป็นมีความเป็นไปได้อยู่
มีความเป็นไปได้ครับ
อ่ะโอเคแต่เงินมันก็จะสูงขึ้นไปประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าคะ
มีความเป็นไปได้ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ ก็เติมมาอีกนิดหน่อยครับ
เติมอีกนิดหน่อยคือสามสี่แสนก้อนแรกยังอยู่อยู่
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
ยังอยู่แล้วเติมก้อนหลังอาจจะเป็นอีกสองแสน
อาจจะ ใช่ครับ ประมาณนั้นอาจจะลงมาต่ำกว่าสองแสนด้วยอืม
อ่า อืมที่จริงอ่ะหนูชอบเอ่อ diploma นะหนูรู้สึกว่าเรียนภาษามันดีตรงที่ว่าถ้าเรายังพูดไม่ได้เราได้เจอ